ในชุดดำธรรมดาเนี่ย มีความหมายกับวิถีชีวิตเขามากนะครับ
มีความหมาย
อืม
นะก็ก็แบ่งชายแบ่งหญิงอย่างชัดเจนเหมือน
อืม
แบ่งหน้าที่การการทำงานแล้วก็หน้าที่ของผู้ชายผู้หญิงอะ
อืม
ชัดเจนมาก
แล้วอาจารย์คนทำนาใช่ไหมไปไร่ไปนาต้องทำผ้าเสียหลานะในผ้าเสียหลานั่นน่ะเอาอุ้มลูกไปสะพายแต่มามาตำแยน่ะอาจารย์ทำไมต้องมีลูกตำแยเวลาข้ามทุ่งข้ามท่าข้ามหมู่บ้านน่ะอันนี้คือเม็ดตำแยแท้ๆเนี่ยแต่เราเอาไม้มาทำมันจะกันได้เวลาเดินทางไงอะไรมาทักทายนี่มันจะไม่โดนอันนี้มีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งสายสะดือมีทั้ง
อันนี้คือเม็ดตำแย
เออเม็ดตำแยฝักตำแยฝักตำแยฝักตำแยเออฝักตำแย
ที่ ฝักตำแย อ่ะ เห็นไหมมันคดโค้งเนี่ย
เอามาห้อย
เหมือนตัวเอส
เป็นผ้าเสียหลา
แล้วก็ทำเป็นรูปเหมือน
อันนี้ฝักตำแย
รูปตะขาบเนาะ เอ่อเป็นรูปตะขาบคล้ายๆกับความเชื่อที่แบบเอาของไม่ดีต้านของไม่ดีอะครับ
โอเค
อันนี้เป็นเป็นผ้าอุ้มลูกอะครู
ผ้าอุ้มลูก
ก็คือเหมือนที่ฝรั่งเคยสะพายแล้วเอา
สะพายแล้ว
อ๋อกระเตง
เด็กพุเอาไว้
เออ ผ้ากระเตงหลักกระเตงลูกใส่หลังอ่ะ
แต่ว่าไทย ใช่แต่อันนี้ทำทำไว้นานมากนะก็ใช้นานมาก
โอเค ได้
ของดั้งเดิม
อันนี้เอาเราดูผ้าสิ้นไหมพูดผ้าสิ้น หยิบผ้าสิ้นมาสักผืนหนึ่ง
จริงๆอะครับเอ่อคนในพื้นที่ก็เรียกผ้าสิ้นธรรมดานี่แหละคนลาวเนี่ยเรียกผ้าสิ้นนะครับแต่ว่าถ้าจะกำหนดไปอ่ะบางบางที่ก็จะเรียกว่าสิ้นสิ้นลายก็คือเป็นเป็นลายริ้ว
เป็นริ้ว
อยู่อย่างเงี้ยฮะแต่ความพิเศษเนี่ยเอ่อนักวิชาการชุดแรกๆที่เข้ามาทำการศึกษาเอ่อกลุ่มไทยดำเนี่ย
อืม
ก็ให้ชื่อสิ้นว่าสิ้นลายแตงโม
อืม
เพราะว่าข้างในเนี่ยเขายืนด้วยด้วยไหม
เนี่ย
ไหมสีแดงความน่าสนใจของผ้าผืนนี้ในความเป็นสีดำครับก็คือข้างในอ่ะเอ่อเส้นยืนนะครับเป็นสีแดง คือย้อมแดงด้วยไหม
อืม
ฮะแล้วก็ส่วนเส้นพุ่งที่เห็นเป็นลายนะครับสีดำเนี่ยก็คือเป็นฝ้าย นะครับแล้วก็ย้อมครามหรือย้อมนิล นะฮะแล้วก็ทอทับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ออกแดดนะครับ
อืม
เอ่อผ้าสิ้นผืนนี้จะ มันจะวาวออกมามันจะมีสีสันสดใสคืออย่างที่แม่บอกว่าในความธรรมดาของสีดำเนี่ย คนภูมิปัญญาของชาวลาวซ่งนะครับก็ได้บรรจุภูมิปัญญาไว้ในนี้นะครับก็คือทำให้สีดำอ่ะมันไม่แบน พอเราใส่ออกแดดแล้วนะครับก็จะเห็นสีแดงเนี่ยแรบออกมา
แสงทะลุก็จะเห็นแดงอยู่ข้างใน
ฮะ นักวิชาการในยุคแรกก็เลยขนานนามสิ้นนี้ว่าสิ้นแตงโมเพราะว่าพอผ่าเข้าไปแล้วว่าเจอสีแดง
ใส่เวลาไหนบ้าง
จะใส่ได้ทุกโอกาสแต่ถ้าเป็นสาวน้อยสอดคอยเอื้อมไหลก็จะเป็นผ้าสิ้น
อืม
ลายเอื้อแสวอย่างนั้นแต่ว่าเป็นทอเอา
อ่ะเสร็จจากผ้าสิ้นละเสื้ออันนี้คืออะไร
อันนี้เสื้อน้อยผ้าฝ้ายนี่แหละย้อมคลามปนประดู่
เสื้อจักรแลนหรือเสื้อน้อยเป็นชุดอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
นะครับจากชุดจักรแลนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเสื้อที่เอ่อเป็นทางการขึ้นอีกนะครับนี่
อันนี้เวลาใส่ออกไปนอกหมู่บ้านจะใส่ตัวนี้
ก็จะใส่เสื้อที่เราเรียกว่าเสื้อก้อม
เสื้อก้อม
เสื้อก้อม
ก้อมนี่นะก็เป็นเสื้อเอวลอยประมาณเสมอชายเสื้อเนี่ยเสมอเอวนะครับ แล้วก็ ติดกระดุมเนี่ยเป็นเม็ดเงินนะครับก็ถามอาจารย์ตุ้ยว่า มันมีจำนวนไหม ว่าจะต้องติดกี่เม็ดอาจารย์ตุ้ยก็ว่ายิ่งรวยยิ่งใส่เยอะนะอย่างที่อาจารย์เป้เนี่ยนะนี่นี่นี่เนี่ย
แต่จะติดขี้แค่นั้นเอง
อ่า
ต้องเป็นเลขที่
ติดเต็มหมดเลยแต่ว่าเป็นเลขคี่ นะครับก็จะสวมเสื้อเนี้ยอยู่ข้างนอกแล้วก็เสื้อจักรแลนเนี่ยอยู่ข้างใน
เวลาเราถอดตัวนี้ก็ยังมีตัวนี้อยู่
เออไม่โป๊
อืม
นะเพราะสมัยนั้นยกทรงไม่ใส่
ถ้าเราไม่ใส่ย่นเราก็ผ้าหางนมผ้าเปียวเนี่ยหางนม
ผ้าเปียวคล้ายๆกับผ้าสบายก็คือเป็นกลุ่มผ้าเหมือนผ้าขาวม้าผ้าสบายแต่ว่าเป็นผ้า
ใช้ประโยชน์ได้หางนมได้อาจารย์
ชาย
คาด
คาดนม
คาดทับนมหรือคาดใต้นม
คาดคาดคาดหมดเลยแล้วก็มีผ้าสบายอีกผืนหนึ่งไม่ให้มันโป๊ะ
เริ่มต้นก็คือเอาผ้าเปียวเนี่ย มาข้างหลังนะฮะนี่
ก็คือผ้ามัดอกมัดอก
มัดอกก็คือผ้าเคียนอกของผ้ากลาง นะฮะ อันนี้แม่เคียนทับลงไปบนนมเลย นะครับ เคียนแบบนี้ถ้าเราดึงแน่นนมจะแบน
ไม่ไม่ให้เขากระตุกได้เวลาหนุ่มๆกระตุกไม่ให้มันหลุด
นี
อ่า
่
แล้วกัน
กลัวโป๊
ป้องกันเลย
ป้องกันโป๊
เราผูกไว้เนี้ยกันเลยไม่ให้กระตุกเพราะว่าถ้าเขาจะกระตุกนะเขาจะมากระตุกชายเราแถบนี้แหละ เนี่ยถ้าเขาจะแกล้งน่ะเขาจะกระตุก
นี่เขาจะแกล้ง
แต่เราจะทำไว้ให้แน่นไม่ให้กระตุกออก
อ๋อเหน็บบนเหน็บล่าง
ใช่เหน็บอันนี้เราก็จะโชว์ชายโชว์ชายทางนี้ทางนี้เราก็โชว์นิดนึง แต่ถ้า
อันนี้คือผ้าหางนม
อันนี้ผ้าหางนมแล้วทีนี้อาจารย์มันโป๊ะ
แล้วก็ใส่เสื้อนี่ทับ
ไม่ไม่มันโป๊ะเราต้องจำเป็นต้องมีอีกผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่ง
อีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่ง
ร้อนตาย
ไม่ไม่เห็น
ของของบ่า
เออไม่ไม่ให้เห็นไงไม่ให้เห็นอาจารย์
ไม่เห็นหลังไหล่
ไม่เห็นหลังไม่เห็นใช่ใช่ต้องต้อง
อก ของไงอ่ะ
ของเหมือน
เนี่ย
เหมือนชอบ
ต้องต้องคล้องอย่างนี้เลยไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็นน่ะไม่ให้เห็นอกไม่ให้เห็นอะไรเนี่ยเราคล้องเป็นสาวนะเนี่ยแต่ถ้าเป็นแต่งงานไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่ต้องคล้องแล้ว
เออเนี่ยเราต้องต้องต้องคล้องปิด เราต้องปิดเลยเนี่ยปิดไม่ให้แล้วอันนี้เราก็โชว์โชว์ข้างหน้าข้างหลังเราก็ไปไปเที่ยวงานรื่นเริงไปลำแคนไปอะไรก็ได้แต่หนุ่มมากระตุกยังไงก็ไม่หลุด